สวัสดีจ้า สวัสดีน้องป้าเร็ว อาบน้ำแต่งตัวพี่น้อง สวัสดีจ้าแอน เอออารมณ์ดีเนาะอารมณ์ดี แอนแอนฮัลโหลอ่ะโทรศัพท์ดูฮัลโหลแล้ว เออฮัลโหล ฮัลโหล คือบ่เว้าเขานี่ปัญญามพอบ่ทายคือฮัลโหลฮัลโหลอยู่ มันเศร้านี่เว้าฮัลโหลฮัลโหลอยู่เลยพี่น้อง ฮัลโหล เดี๋ยว ฮัลโหลจ้าจ้า ก็เอ้ยก็ไก่ ก็ไก่อยู่ในเรานะคันท้ายคลิปละคึมเลยพี่น้องมัน อันนะอันนะอันนะ เอาทักทายลุงป้าแล้วฮัลโหล คันท้ายคลิปละคึมพี่น้องเอ้ย พี่น้องลุงป้าบ่ ลุงป้าอย่าถิ่มน้องมาหน้าเด้อจ้า สองสามมือลงคลิปเทียหนึ่งเด้อจ้า <laughs> คิดฮอดลุงป้าเด้อจ้า ยิ้ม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 เลย เอ้ย
อาชี